นะครับ เตรียมอุปกรณ์ไปล้างแอร์ต่อครับ นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใส่ครับ อันนี้เป็นน้ำยาล้างครับ เผื่อมันสกปรกหลาย อันนี้เป็นผ้าสำหรับล้างแอร์ครับ มีเป็นอุปกรณ์ปั๊มฉีดน้ำแรงดันนะครับ เป็นพวกเกจวัดนะครับ เพื่อได้เติมน้ำยา เป็นการเช็คน้ำยาไปนำ แล้วมีแปรงนี่ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ อุปกรณ์ล้างแอร์ เราสิมาผสมน้ำยาไว้ครับ ครับ อัตราส่วนนะครับ 1 ต่อ 3 นะครับ เราสิใส่อันนี้ฉีดเอาครับ มันจั่งบ่ไหลเหี่ยหลาย กี้กี้นี่ครับ มาผสมกันเลยครับ น้ำยาตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีครับ ราคาถูกครับ เดี๋ยวแกะฝาก่อนครับ นี่ครับ กระต่าโดเรมอนครับ นี่แหละครับ กระต่าโดเรมอนในการไปทำงาน ขี่มอไซค์คือเก่า <laughs> เดี๋ยวเบิ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้างาน ก็อยากรับงานไกลอยู่ครับ บ่มีรถ เอานำเลาะบ้านนี่ล่ะซะก่อน นี่ครับ อันดับแรกครับ เราต้องเทสแอร์ดูก่อน มันใช้งานได้ไหม เผื่อมันฮ้าง มันสิบ่ได้ฮ้างกับเฮาครับ เปิดไฟกัน เออ แจ้งแล้วเว้ย โอเคครับ คอมทำงานปกติ ประตูออกข้างนอกได้ปะนี่
ประตูบ่ได้ครับ ฟัง ออกฟังเพลงข้างนอกนะ
ออกข้างนอก อ้อมบ่
แม่น
นะ ไวช่างน็อตมากเลยครับบัดนี้
บ่ บ่ได้ตอนนี้ ต้องเปิดฝานี่แกะก่อนบ่แม่นบ่
เออ แกะขึ้นเบิ่งก่อนนะ
งานสิเลย ถ้ามันบ่ได้ก็มาหาตัวไทย
เดี๋ยวให้ช่างน็อตลองเบิ่งก่อน แฮงๆ แหน่ มันก็บ่ออกแล้ว
ได้อยู่ว่ะ
เออ แงะขึ้นรถ มากระโดด ฮะ ปึ๊ก เออ
เออ เย็ก
อีก แฮง เออ โอเค
อ่ะ
น็อตข้างบนสองตัว เห็นบ่ อยู่มุม
แค่นี้บ่
แม่น สองตัว นี่ครับ วิธีการแกะ เดี๋ยวบางคนน่ะสิบ่เคยเห็นเนาะ
แม่น
บางคนน่ะ
บางคนนี่แกะยากครับผม
แม่น แกะยาก
เขาอัดเลยแกะ
บ่แม่น บ่แม่น ตัวนั้นบ่ต้องออก เออ นั่นล่ะ แล้วก็มันจะมีอีกสองตัวอยู่ลูกศรเห็นบ่ เออมันบ่มีน็อตครับบ่มีน็อตกับแก้วเลยเห็นบ่ลูกศรอยู่ใต้ปีกมันน่ะ ลงมาอีก อีกเออนั่นน่ะ
นี่บ่
เออ
บ่มี
มีอันจะมีแนวอัด
เนี่ยคือรถ
บ่มีห่วย
เอาแงะ แงะบัดทีนี้แงะตัวใต้ออกก่อน
เอาฟ้าออกมาก่อนก็ได้เนาะจังไง
คือติดผนังดีเลย คือบ่มีมือเอาแงะเอา
อย่าตัวเทิงก่อนนะ
เอาตัวเรื่องก่อน
นี่บ่
เบิ้งอัน
เออ
ว่าไอ้น็อตขึ้นไปสูงๆมันจะมีล็อกตัวเทิง อาจจะล็อกมันบ่ แงะออกดึงขึ้นเนี่ยจะจับดึงขึ้น
มีสามตัวอยู่ครับ
ละจับดึงขึ้นดึงขึ้นเนี่ยเราจะแงะออกมาเลย
สร้างเอาสร้างไฟมาฝึกงานแอร์ครับมื้อนี้ <laughs> โอเคไล่มาสุด
ออกวะ ออกงัดออกมาหมด
ๆผู้บ่เคยก็สิยากจักหน่อยเนาะ ต้อง เอางัดเทิงๆออกแล้วก็ปีนลงใต้บัดนี้ คือเพิ่งลงมาแท้
ออกไปไหนวะ
สร้างหยังล้างแอร์ โอ้ ช่างแก๊สบ่
แง
เออ
อ่า
ตกตกธรรมดาเนาะตัวไตออกก่อนนะนอนเอามันสิมีสาย
เอาไว้เนาะ
สิมีสายอยู่หั่นปลดสายก่อน ยกขึ้นเทิงๆมันจังสิเห็น เออ
คือว่า
ได้เป็นตาคือบ่ <laughs> นะ
แยกกันออกเลยเนาะ
เอาจำนี่ไปเลยนี่ ดักจำนี่ไปจอดใส่
เนี่ยเริ่มเหี่ยวเดี๋ยววะ
บีบ ยกแค่นี้แหละการถอด
นี่เป็นอยู่
โอ้ลืมเหมือนน้ำเปล่ามากเนาะ
นะโอเคครับต่อไปก็คลุมผ้า
คุ้มค่าครับ
ครับคลุมผ้ากันมันเปียก
เอาไว้ดีเดี๋ยวนี้วันนี้นี่
ว่าที่
<laughs> คลุมผ้าครับ ถ้าบ่คลุมเดี๋ยวมันเปียกใส่ห้องเขาเจ้าครับ
ไอ้น็อตเอาบันไดมันตรงไหมนะแต่ว่ามันมาตรงเลยเนี่ยบันได แล้วจะไปหาทางให้
มัดผ้าครับคลุมตุ่มผ้าเพื่อน นะครับก็จะมีถังไว้แต่รองน้ำครับ แต่มันเหี่ยใส่ห้องกระจกมันสิเกิดความสกปรก เป็นไงครับ ครับสมัคร แต่เอาสายอีกสายหนึ่งคล้องคอไว้บันไดมันไกลโพดตน แม่นนั่นล่ะยามล่าง
มันก็สีสนามแล้วไก่ป่านนี้
เอามันก็ยามบันไดอีกตี โอเคครับที่เหลือก็ล้าง การล้างครับไม่ยากครับการล้างแอร์
กินน้ำยาทา
ตัวนี้เป็นน้ำยาที่ ผสมไปแล้วครับ แล้วจัดขอบมันดีๆก่อน เน็บเขาเน็บเขาข้างหลังหุ่นละ สายมันกัน สายมัดมันกันเน็บเขาหลัง
มา จัดการได้เลย
ฉีดให้ทั่วไปที่น้ำยาใส่น้ำยาล้างก่อน
ไป
โอ้ผู้ใดมาสอบใหม่คือเฮ็ดแขวล่มหมด
แล้ว
อ่ะ ฉีดทั่วเลยนะ
อืม
แล้ว
จักเดี๋ยววันนั้นมาเดี๋ยวเลย
ฉีดให้ทั่ว
โอ้ยแขวล่มเขาเสีย
เดี๋ยวลงยังว่าจะดีจะถือข้างในหัวที่ปลายเลย โอ้ลืม
รอบัดที่นี่นี่ครับน้ำยาเริ่มทำงานมันจะเป็นฟองฟูมาเดี๋ยว พาขึ้นไปเบิ่งไปได้หอมมาน้ำยา ได้การเลยว่าที่เสียบดังจักหน่อย นี่มันจะเป็น พวกมีสิ่งสกปรกครับมันจะออกมาตาม ฟองนี่แหละ <coughs> ฉุน อยากปลดออกแบบนี้ครับ เราก็รอประมาณ 10-15 นาทีนะครับ จะทำการ
ตายขึ้นเลย
ล้างออก